หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบหกถึงสิบแปดบอกว่าจงชื่นบานอยู่เสมอจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอและจงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกๆกรณีเพราะนี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าพี่น้องครับถึงแม้เราอาจจะไม่เข้าใจเหตุการณ์ว่าทำไมทำไม แต่ว่าเมื่อถึงเวลาของพระเจ้าเราจะเข้าใจว่าอ๋ออ๋อแน่นอน เพราะพระเจ้ามีแผนการที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราเป็นแผนการที่เกินความเข้าใจวันนี้เราอาจจะไม่เข้าใจแต่วันหนึ่งพระเจ้าจะทำให้เราเข้าใจและทำให้เกิดการสรรเสริญพระเจ้าอย่างแน่นอน วันนี้ก็ให้ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังแกะสลักชีวิตของเราเหมือนกับเสิ่วที่มันกำลังกระเทาะหินให้มันสวยงาม การที่เราจะแกะสลักก้อนหินก้อนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องที่ใช้เวลาอย่างมากเลยใช้ความอดทนใช้ความประณีตเช่นเดียวกันพระเจ้ากำลังกระเทาะชีวิตของเราให้สวยงามอาเมนไหมครับพี่น้อง พระเจ้าตกแต่งดอกไม้ในทุ่งนาอย่างไรยิ่งกว่านั้นพระองค์จะทรงตกแต่งชีวิตของเรามากยิ่งกว่านั้นอีกให้พี่น้องเชื่อเสมอนะครับมีความหวังอยู่เสมอขอพระเจ้าอวยพรนะครับ